ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับลุงอ่อมก็จะมาพรีวิวเครื่องล้างแผ่นเสียง Pangea รุ่น Record Doctor Six นะครับอันนี้เป็นคำว่า six เนี่ยเป็นหมายถึงว่า generation ที่ หก แล้ว ถึงแม้จะเห็นเป็นแค่อย่างนี้ครับ มีอุปกรณ์เพียงแค่ แต่อันเนี้ยแม้แต่กระทั่ง Michael Fremer แห่ง Analog Planet นะครับกูรูทางด้านแผ่นเสียงก็ยอมรับว่านี่คือเครื่องล้างแผ่นเสียงที่ดีที่สุด Absolute Sound ก็จัดเป็น Editor Choice เจ๋งไม่เจ๋งก็คิดดูแล้วกันครับ กับความ plain ๆของเจ้า Record Doctor Six ของ Pangea Audio ครับความเจ๋งของเจ้า Record Doctor Six เนี่ยก็อยู่ตรงที่ช่องเล็กๆเนี่ยครับ ตรงนี้อาจจะเป็นท่อเปิดสำหรับไปยังพัดลมแรงดูดสุญญากาศที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นพัดลมแรงดูดมหาศาลเลยที่จะดูดฝุ่นกับน้ำยานะครับของแผ่นจากแผ่นเสียงเนี่ยลงไปลงไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีเจ้าจุกตรงนี้นะครับ เป็นตัวเดรนทิ้งน้ำยา ทีนี้อุปกรณ์นอกจากจะมีที่มากับตัวตัวนี้นะครับ เป็นเป็นแพดตัวนี้แล้ว ซึ่งอันนี้เป็นรองกำมะหยี่อย่างดี เจ้าตัวนี้ที่สำหรับที่จะให้ประกบเวลาเราวางแผ่นเสียงลงไปนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสักกลาดเป็นท่อเปิด แล้วก็มีสวิตช์แล้วก็จะมีน้ำยานะครับ Record Doctor ของ Pangea รวมถึง Record Brush ของเขาที่ให้มา ซึ่งเป็นขนแปรงที่ก็ไม่นิ่มนัก แต่ก็ไม่แข็งนักเพื่อที่จะให้เกลี่ยน้ำยาบนแผ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสาธิตกันเลยแล้วกันนะครับ แผ่นที่สกปรก แผ่นที่มีริ้วรอยไม่เกี่ยวนะครับ ก็เอามาวางนะครับ วางบนแผ่น อันนี้จะเป็นกำมะหยี่ ถ้าดูขนาดเนี่ยมันก็จะทับ label พอดีเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ label เนี่ยมันเปียกนะครับ ถนอม label เอาไว้เวลาใช้งาน แป้นจับนี่ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะป้องกันตัว label แผ่นเสียงเอาไว้ไม่ให้โดนน้ำยา วิธีการก็เอาน้ำยานะครับ น้ำยานี้ แล้วก็แปรงนี้ อันนี้เราก็จับนะครับนะครับเกลี่ยให้ทั่วไปก่อน โดยแปรงอันนี้มันก็จะพยายามอมน้ำยานี้เอาไว้นะครับ เราก็แค่เกลี่ยจะถูถูไถๆยังไงก็ได้แล้วแต่เราเพราะอันนี้มันเป็นแมนนวลมันดีตรงนี้แหละครับ ตรงที่จะทำซ้ำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้เพราะมันไม่ใช่ออโต้นะครับ มันเป็นแมนนวลเพราะฉะนั้นเราจะล้างให้มันจะเรียกว่าไงดี ตามใจเราอ่ะ มันดีตรงนี้ครับ ผมก็ชอบ เพราะมันแมนนวลตลอด โดยที่จะมีตัวนี้ป้องกันตัวลาเบลเอาไว้ให้ไม่เปียก นะครับแค่นี้แหละครับ แล้วเราก็มาเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์แล้วก็กลับด้านนะครับกลับน้ำยาจากนั้นเราก็เปิด สวิตช์แรงดูด แล้วก็หมุน ด้วยมือค่อยๆหมุนไปเบาๆ ไปเรื่อยๆ กะจนคิดว่าครบรอบหรือเลยรอบก็ไม่มีปัญหาสะอาดหมดจดเห็นไหมครับแวววาวขึ้นมาทันที ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจะจะให้ดูว่ามอเตอร์ตัวนี้เป็นแรงดูดที่มหาศาลมากจริงๆ แรงดูดที่จะดูด น้ำยาลงไปนะครับมอเตอร์ ดังมากทีเดียว อีกด้านหนึ่งนะครับทำซ้ำให้ดูอีกด้านหนึ่งก็เหมือนเดิมครับเอานี้ครอบลงไปแล้วเราก็เอาน้ำยานะครับน้ำยานี้ไม่ต้องใช้เยอะ จะได้ไม่ต้องเหลือ เกินนะครับแล้วเราก็ใช้แปรงที่ให้มา ปาด ค่อยๆปาดขนอันเนี้ยมันก็จะมีขนาดเล็กพอที่จะซอกซอนแซะลงไปใน ร่องแผ่นเสียงได้แล้วก็บวกกับน้ำยาที่ให้มานะครับ ก็จะช่วยให้ ตัวฝุ่นตัวตะกอนอะไรที่มันอยู่ ลึกล็อกใต้ร่องลึกๆเนี่ยมันก็จะหลุดลอยขึ้นมา ช่วยให้ตัว vacuum sucker ตัวดูด สุญญากาศเนี่ยมันทำงานได้ ดียิ่งขึ้นดูดฝุ่นออกไปเลย สะอาดหมดจดจนเรามั่นใจตามความพอใจของเราเลย กลับด้าน นะครับเอาด้านที่มีน้ำยา ค่อยๆหมุนนะครับไม่ต้องไปหมุนเร็วนักต้องการให้ ตัวดูดมันดูด ฝุ่นดูดละอองดูดน้ำยาอะไรให้หมด <laughs> แรงดีจริงๆครับ ตัวมอเตอร์ โชว์อีกทีอีกด้านหนึ่ง แวววาวขึ้นมาทันใด สวยงามมากสะอาดหมดจด ตัวแปรงนี้เขาเป็นคาร์บอนนะครับก็คือสลาย สลายแรง ไฟฟ้าสถิตไปด้วยในตัว ส่วนน้ำยานี่ เขาเป็นสูตร Deep Cleaning นะครับ Deep Cleaning Fluid ก็คือเป็นสูตรพิเศษของ Pangea เขาล่ะ ส่วนตัวเครื่องอันเนี้ย body ข้างบนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเพราะนั้นการันตีได้ว่าโดนน้ำโดนน้ำยาโดนความชื้นอะไรมันก็จะไม่ผุไม่กร่อน นะครับ ส่วนตัวเครื่องด้านใต้ ก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลมดูดกับตัวนี้เป็นตัวจุกสำหรับถ่ายทิ้งน้ำยานะครับ drain ที่เราดูดดูดหลายๆแผ่นเป็น สิบยี่สิบ แผ่นทำที่แผ่นแล้วเราก็ถ่ายทิ้งซะจะได้ไม่ตกตะกอนอยู่ในเครื่องนี้สำหรับ Pangea เอ่อ Record Doctor หก นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับถ้าไม่เจ๋งจริงก็คงไม่พัฒนาเรียบเรียบเรียบง่ายๆนี่มาเป็นครั้งที่หก ซึ่งรู้สึกว่า ครั้งหกครั้งที่หกเนี่ยเป็นการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ สิบ ปีของเขาเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าทั้ง Michael Fremer ซึ่งถือเป็นกูรูทางด้านแผ่นเสียงเนี่ยก็ยอมรับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ Absolute Sound ก็ยังให้เป็น Editor Choice ประจำปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ อีกด้วย ก็นี่แหละครับ อะไรอะไรที่ทำด้วยมือมันก็มักจะพิถีพิถันกันได้ด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก Pangea Audio Record Doctor หก เอาไว้ใน ความพิจารณาของท่านเมื่อต้องการจะใช้เครื่องล้างแผ่นเสียงให้ มีคุณภาพสูงสุดด้วยตัวคุณเอง